สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสร้างนาฬิกาดิจิทัลโดยใช้ฐานเวลาจาก Library SimpleTime และแสดงผล 7 Segment 4 Digit ด้วย Library SEV SEG Shift การหารเลขจำนวนเต็มมี 2 แบบคือแบบที่ 1 Division ตัวดำเนินการคือเครื่องหมาย slash ตัวอย่าง integer result เท่ากับ 5/4 ผลลัพธ์ที่ได้จะ result จะเท่ากับ 1 เพราะเศษจะถูกตัดทิ้งเมื่อเก็บผลลัพธ์ไว้ในผลลัพธ์ที่เป็นตัวแปรจำนวนเต็ม แบบที่ 2 คือ modulo division เป็นการหารเอาเศษ ตัวดำเนินการคือเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่าง integer result เท่ากับ 11% 4 ผลลัพธ์ของการคำนวณนี้จะเป็นเศษของ 11 หารด้วย 4 ก็คือ 3 ตัวอย่างการคำนวณเพื่อแยกเลขหลัก 10 และหลักหน่วย integer n เท่ากับ 12 integer h ใหญ่เท่ากับ n ส่วน 10 h ใหญ่ก็คือเลขหลัก 10 จะได้เท่ากับ 1 integer h เล็กเท่ากับ n เปอร์เซ็นต์10 h เล็กคือเลขหลักหน่วยเท่ากับ 2 ตัวอย่างการคำนวณเพื่อหาเลขคู่เลขคี่ integer n เท่ากับ 98 if ในวงเล็บ n เปอร์เซ็นต์2การทำ modulo 2 ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็น 1 หรือ 0 ก็คือเศษเป็น 1 หรือเศษเป็น 0 เศษเป็น 0 ก็แปลว่าหารด้วย 2 ลงตัวมันก็คือเลขคู่นั่นเอง การใช้ library SEV SEG Shift เราเคยใช้ library นี้แล้วใน EP8 สามารถแสดงผลตัวเลขจำนวนเต็มด้วยใช้ method set number ในวงเล็บตัวเลข 4 หลัก คอมมาทศนิยม ตำแหน่งทศนิยม ในตัวอย่างเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง การแสดงผลตัวเลขทศนิยมหรือ floating point ใช้ dot set number f ในวงเล็บค่าที่เป็นตัวเลขทศนิยม คอมมาจำนวนตำแหน่งทศนิยม การแสดงผลตัวอักษร ใช้ method set char ในวงเล็บ double quote ตัวอักษรภาษาอังกฤษ ทั้ง 3 method จะต้องมีการใช้ method refresh display เพื่อทำการแสดงผลซ้ำๆ จากตัวอย่างเดิมนะครับ เราได้ข้อสรุปว่า 7 segment ของเราจะต้องเป็น digit pin 0 1 2 3 แล้วก็ segment pin เป็น 8 8บวก1ไปจนกระทั่งถึง8บวก7และในส่วนโปรแกรม loop จะเห็นว่ามีการเรียกใช้คำสั่ง dot set number แล้วก็แสดงผลทศนิยม 1 ตำแหน่ง แล้วก็มีการทำ refresh display เพราะฉะนั้นเราจะทำการรวมโปรแกรมใน EP8 และ EP9 เป็น Digital Clock มาลงมือทำกันครับ ทำการเปิดโปรแกรม Counter ใน EP8 แล้วก็เปิดโปรแกรมนาฬิกาใน EP9 ขึ้นมานะครับ เราจะต้องเลือกว่าเราจะให้ใครเป็น main นะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าในโปรแกรม Counter มีข้อมูลมากกว่านะครับ ผมจะเลือกให้ทางฝั่ง Counter เป็น main แล้วเราจะย้ายทางโปรแกรมนาฬิกาเข้ามารวมนะครับ เริ่มจากเอา Library ขึ้นมานะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ เราก็ก๊อปมาวางอยู่เหนือ Setup นะครับ ตอนนี้เราก็ย้ายเพื่อให้เข้าใจง่ายเราย้าย Library ไปไว้ด้วยกันนะครับ Include Library ที่เหลือก็ใน Setup นะครับ ก็จะทำการ Copy Setup การ Set Interval นะครับ มาไว้ที่ Setup แล้วก็ใน Loop นะครับ ก็จะ set ก็จะ copy timer.run ส่วน loop ของ Counter เราจะไม่ใช้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้การนับ เราก็จะเอาออกไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาเขียนโปรแกรมเพื่อทำการแสดงผล ที่ 7 segment นะครับ ก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็น Serial เรา Serial Monitor เราก็ยังมีไว้เผื่อเราจะใช้ในการ debug นะครับ มาดูส่วนที่ทำการแสดงผลนะครับ เราจะแสดงผลด้วยคำสั่ง method set char นะครับทำการประกาศตัวแปร array ขึ้นมานะครับ มีอยู่ 5 element นะครับ อันนี้เป็นตุ๊กตานะครับว่าการแสดงผลบน 7 segment มันทำได้แบบนี้นะครับ ก็เริ่มจากทำการแยกหลัก อันนี้เราอธิบายแล้วนะครับ แยกหลัก หลัก 10 ออกมาก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเวลาเนี่ยมันมีตั้งแต่ 0 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาวันถ้าเกิดว่าเวลาต่ำกว่า 10 นาฬิกาเนี่ย เราจะให้ array ตัวที่ 1 เนี่ยเป็นช่องว่างนะครับ หลังจากนั้น ผลการคำนวณก็จะได้อยู่ที่หลักหน่วยของชั่วโมง ทีนี้การแสดงผลเนื่องจากผลการคำนวณเนี่ยมันเป็นตัวเลขนะครับ เราจะต้องทำการแปลงให้เป็นตัวอักษรนะครับ ด้วยรหัส ASCII ซึ่งจะได้กล่าวถึงในอนาคตนะครับ ทีนี้รหัส ASCII ของเลขมันเริ่มต้นที่ 0x30 นะครับ 0x30 คือเลข 0 0x31 คือเลข 1 เพราะนั้นเราก็เอาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยบวกกับ 0x30 ก็จะได้รหัส ASCII ของตัวเลขนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ชั่วโมงเนี่ยมากกว่า 9 นะครับ ชั่วโมงก็คือเป็น 10 ขึ้นไป เราก็ทำการแยกหลัก 10 กับหลักหน่วยออกมา แล้วก็เก็บไว้ใน array นะครับ array ตัวที่ 0 กับตัวที่ 1 นะครับ ทีนี้ทำการกำหนดว่า dot เนี่ยเราจะโชว์ไหมนะครับ เราจะทำการคำนวณเหมือนเลขคู่เลขคี่นะครับ ก็คือเราจะทำการเอาวินาทีเนี่ยมา modulo ด้วย 2 เพื่อจะแสดงผลว่าเลขคู่เนี่ยให้จุดดับไปแล้วก็เลขคี่ให้จุดติดขึ้นมานะครับ ก็โดยการใส่ array ตัวที่2เนี่ยด้วยจุดนะครับ แล้วก็กำหนดว่า dot เนี่ยเป็น 1 นะครับ จากนั้นก็มาทำการคำนวณนาทีนะครับคำนวณนาที ถ้านาทีน้อยกว่า 10 เราจะใส่ 0 ไว้ข้างหน้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวอักษรอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่ตัวเลขนะครับ เพราะว่ามี quote มี single quote ครอบไว้นี่คือ 1 ตัวอักษรนะครับผลที่ได้ก็ทำคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือเอาผลลัพธ์ที่ได้ minute นะครับ บวกด้วย 0x30 นะครับ แปลงให้ตัวเลขเป็น character ครับ ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ อันนี้แบบเดียวกันกับการคำนวณของชั่วโมงเลยนะครับ ในส่วนแสดงผลก็คือใช้ method set char นะครับ st นี่ก็คือตัวแปร array ที่เราประกาศไว้นะครับ array เป็น array of char นะครับ แล้วก็ทำการ refresh เสร็จแล้วครับ อัปโหลดแล้วมาดูผลกันครับทำการอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าตอนนี้เวลาเราเทียบกับเวลาจากโทรศัพท์นะครับ จุดก็จะกระพริบ 1 วินะครับ 1 วิติด 1 วิดับนะครับ เห็นว่าเราใช้วิธีการรวม2 library นะครับ ให้เป็น 1 โปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เทคนิคอย่างนี้นะครับในการพัฒนาโปรแกรมบน Arduino มันก็จะทำให้การทำงานทำการพัฒนาโปรแกรมเราทำได้เร็วขึ้น โดยการหา library ที่เหมาะสมมาใช้งานครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ